เว็บไซต์สามารถเขียนได้หลายรูปแบบ เขียนด้วยการ สร้างจาก Text Editor ต่างๆ Dreamweaver หรือเขียนโค้ดเองก็ไปเขียนนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ส่วนมากในปัจจุบันก็จะมีอีกหนึ่งเครื่องมือที่มาช่วยเราเป็นเว็บไซต์ประเภท CMS นะครับ เว็บไซต์ที่เรากำลังจะเรียนเป็นเว็บไซต์ประเภท CMS นะครับ Content Management System ก็คือเป็นระบบจัดการ เนื้อหาให้ เราไม่จำเป็นต้องไปเขียนโค้ด ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้ในส่วนของโค้ดต่างๆ แต่เราก็สามารถ ทำเว็บไซต์เองได้ภายในไม่เกิน 1 วัน อันนี้รับประกัน นะครับ ในเนื้อหานี้เราเวลา 2 ชั่วโมง ไม่น่าจะเกิน 2 ชั่วโมง ครับ สำหรับในส่วนของ CMS มันก็จะมีให้เราเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Joomla WordPress Drupal มีเยอะ ค่อยไปดูเอา อาจารย์หลายท่านอาจจะยกตัว CMS บางตัวมาให้ ที่ไม่ใช่เป็น WordPress ขึ้นอยู่กับ ความชอบความถนัด และก็ ปลั๊กอินที่เราจะใช้นะครับ เหมาะกับตัวงานของเรายังไงนะครับ ในส่วนของวันนี้เป็น WordPress นะครับนี่โลโก้ประมาณนี้ โลโก้นะครับ จำไว้นะ การติดตั้งในวันนี้นะครับ เราจะติดตั้งผ่านตัว host นะครับ host คืออะไร ติดตั้งผ่าน host ก็คือติดตั้งผ่านเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ เราสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์เราได้แบบออนไลน์ ไม่ได้จำลองในเครื่องครับ โดยที่เป็นชื่อเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ เราก็อัปโหลดไฟล์เข้าไปแล้ว เหมือนที่เราเรียนถูกต้องไหมครับ ก็ตามชื่อโฟลเดอร์ของพวกเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าแรกนะครับ หน้าแรกในการติดตั้งตัว WordPress ก็จะเป็นการเลือกภาษาครับ ตัวภาษานี้เราสามารถเลือกได้ จะเป็นภาษาในการติดตั้ง WordPress นะครับ ทั้งหลังบ้านด้วย แต่ว่าถ้าเราข้ามขั้นตอนนี้ก็คือเราเลือกภาษาที่เราไม่ต้องการไปเปลี่ยนได้หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับ สามารถไปเปลี่ยนได้ ดาวน์โหลดปลั๊กอินเพิ่มเติมได้นะครับ เอาภาษาอะไรดี ภาษาอังกฤษเนาะ ภาษาไทย ภาษาไทยก็ภาษาไทยครับ เราก็กดถัดไปนะครับ ตัว CMS นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนของเว็บไซต์ แล้วก็ส่วนของฐานข้อมูลนะครับ หรือตัว Database หน้านี้นะครับจะเป็นหน้ายินดีต้อนรับ แล้วก็เขาจะบอกว่าต้องการอะไรบ้าง มีอยู่ 5 อย่างครับ ชื่อฐานข้อมูล ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูล รหัสผ่านฐานข้อมูล แล้วก็ host ฐานข้อมูล ชื่อฐานข้อมูลเราจะต้องมีการสร้างชื่อฐานข้อมูลมาแล้ว รหัสผ่านของฐานข้อมูลครับ ก็ต้องมีตัวนี้ได้ทำการสร้างไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะ ครับคุณครูได้สร้างมาแล้วนะครับ Database name ก็จะเป็นชื่อประมาณนี้นะครับ ตามที่เราได้รับมา host นะ local host username password ขึ้นอยู่กับ host ของพวกเรานะครับ หรือ username และ password ที่เราได้มานะครับ ก็เอามากรอกใส่ครับ หน้านี้ก็คือกดเริ่มทำงาน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นค่า default ที่เขาใส่ให้มาแล้วก็ลบออกนะครับ ชื่อฐานข้อมูลได้รับมาคืออะไร หรือเราสร้างชื่อฐานข้อมูลอะไรนะครับ ก็นำไปกรอกลงนะครับ username ครับ ชื่อผู้ใช้ แล้วก็ตัวรหัสผ่านครับ ตัวรหัสผ่าน Host ฐานข้อมูลนะครับ localhost ตามนี้เลยนะครับ localhost นะครับเหมือนกัน ในส่วนของคำเติมคำนะครับคำนำหน้า ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ หรือเราไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ค่า default ของเขาก็จะเป็น WP คือย่อมาจากคำว่า WordPress นั่นแหละ แล้วต่อท้ายด้านหลังเนี่ยเขาจะสร้างอย่างเช่นฐานตารางที่มีชื่อว่า user ตารางเก็บรูปภาพต่างๆนะครับ เขาจะสร้างชื่อด้านหลังให้ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าไม่อยากให้มันซ้ำหรืออยาก เรามี เว็บใน host เราเยอะๆ เราอาจจะตั้งค่า เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้จำไว้เลยนะฮะ ก็กดส่งครับ ขั้นตอนนี้เราจะให้เขาตรวจสอบว่า username กับรหัสผ่านถูกไหม ถ้าผ่านจะเด้งมาหน้านี้อัตโนมัติ แต่ถ้าไม่ผ่านกลับไปหน้าเดิมเมื่อกี้นั่นแหละครับ เขาจะบอกว่า username ไม่ถูก รหัสผ่านไม่ถูก ฐานข้อมูลไม่ถูก คุณไปตรวจสอบดูซิ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าคุณกรอกไม่ถูก หรือเราก๊อปมา มันมีสัญลักษณ์พิเศษนะครับ ต้องระวัง บางครั้งที่เราพิมพ์เองมันอาจจะมี เครื่องหมายที่ไม่แสดงแต่มันมีอยู่ อย่างเช่นตัวการัน ไม้เอกไม้โทอย่างเงี้ย คือเรามองไม่เห็นแต่มันมี มันก็จะขึ้น error เราก็ต้องลบให้หมดนะครับ ลบให้หมด หน้านี้ก็จะทำการเริ่มนะครับ เริ่มในการติดตั้ง กดเริ่มติดตั้งไปเลย ถ้าเราผ่านมาแล้ว ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการตั้งค่าเว็บไซต์ของเรา ชื่อเว็บไซต์คืออะไรนะครับ ใส่ภาษาไทยได้เลยนะครับ เว็บไซต์ ของพวกเราเป็นเว็บไซต์อะไร ครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ชื่อผู้ใช้ในที่นี้จะไม่ใช่ชื่อผู้ใช้ที่จะ ใช้ในการติดตั้งนะ เป็นชื่อผู้ใช้เอาไว้ล็อกอินเข้าหลังบ้าน จะต่างกันนะครับ เมื่อกี้เป็นชื่อผู้ใช้ที่ใช้ในการติดตั้งตัว WordPress ตัวนี้เราผ่านมาแล้วนะครับ เราผ่านมาแล้ว ตัวนี้เราจะตั้งค่าเองนะครับ เอาที่เราจำได้ เป็น user ที่เราเคยใช้บ่อยๆ สามารถทำได้นะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่าน ตัวรหัสผ่านนะครับ เขาจะสร้างมาให้เราปลอดภัยสูง แต่ว่าถ้าเราจำไม่ได้ หรือเราไม่ได้ถ่ายรูปไว้ เราก็เปลี่ยนเอานะครับ เราสามารถใส่รหัสผ่าน อะไรก็ได้ นะสำหรับ WordPress อะไรก็ได้ แต่ถ้ามันง่ายหรือขึ้นสีแดงแบบนี้ เราจะไม่สามารถติดตั้งได้ จนเรามากดยืนยันว่าเรายอมรับในรหัสผ่านที่ไม่ปลอดภัย นะครับ ถ้าเป็นรหัสผ่านที่ปลอดภัยจะขึ้นสี เขียวนะครับ สีเขียวหรือสีส้ม นะครับ ไปเรื่อย เห็นไหมครับ ก็จะเป็นปานกลาง เราใส่ไปเรื่อย ครับ เนี่ยปลอดภัยสูง เขาก็จะเปลี่ยนประมาณนี้ ถ้าเป็นปลอดภัยนะครับ จะไม่มีอะไรให้เราติ๊ก แต่ถ้าเป็นสีแดง ปลอดภัยไม่ปลอดภัยมากเลยอย่างนี้นะครับ ก็จะเราจะต้องติ๊กนะครับ โอเค เมลนะครับ เมลตัวนี้เราสามารถใส่ไปก่อนได้ แต่ให้อยู่ในรูปแบบเมลนะ เพื่อในการติดตั้ง แต่หลังจากนั้นแล้วการที่จะเปิดใช้งานจริง ให้มีการส่งเมล ส่งแจ้งเตือนต่างๆ เราต้องไปตั้งค่าด้านหลังบ้านนะครับ หลังบ้านของ WordPress เรา เวลาที่เขาสั่งซื้อสินค้ามาอย่างเงี้ยให้มันเด้งเข้าเมลเรา เราต้องไปตั้งค่านะครับ แต่ถ้ามีเมลจริงอยู่แล้วที่สามารถเข้าได้ แล้วก็กรอกเมลจริงเข้าไปเลยนะครับ การมองเห็นของโปรแกรมช่วยสืบค้นข้อมูลนะครับ เราจะปิดกั้นหรือไม่ ปกติเราจะไม่ปิดกั้นนะครับ ตัวนี้ก็คืออย่างเช่นเรา search ใน Google ว่าหาเว็บไซต์ขายสินค้าเนี่ย เรายอมรับให้ Google เข้ามาหาเว็บเราไหมครับ เราก็ไม่ต้องไปปิดกั้นเขานะครับ ไม่ต้องติ๊ก เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายกดติดตั้งนะครับเนี่ยกดติดตั้ง WordPress ไป รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการติดตั้งให้ ถ้าไม่มี Error อะไรนะครับ เขาก็จะขึ้นหน้าในการล็อกอินขึ้นมาให้เรา ก็ใส่ตัวนี้แหละครับ ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบ ใส่ username ชื่อผู้ใช้ที่เรากรอกล่าสุดนะครับ ไม่ใช่ user ที่ได้มาจาก host นะเนี่ยเมื่อกี้แล้วก็ผู้ใส่1ถึง8เข้าไป ก็เข้าสู่ระบบ ในส่วนนี้คือการติดตั้ง WordPress เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือ 1 ขั้นตอนในการติดตั้ง โอเคไหมครับ นี่คือขั้นตอนการติดตั้ง WordPress นี่แบบนี้ง่ายๆ 1 2 3 4 ตาม step นะครับ จบแล้ว ในส่วนของ WordPress